เดิมที่แรกเลยกับไหทองคำแฟร์ยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ ก็เป็น โปรเจกต์ต่อเนื่องจากความสำเร็จในการทำค่ายเพลงนะครับพอเราคิดว่าเรามี branding ที่แข็งแรงนะครับไหทองคำก็เป็นที่รู้จักทั้งประเทศแล้วก็ทั่วโลกเราก็คิดว่า ศักยภาพที่เรามีในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นศิลปินในค่ายเราก็อยากจะเติบโตอีก way นึงเราก็เลยเลือกที่จะ เปิดตลาดแฟร์มานะครับก็คือเป็นไหทองคำมันม่วนแซ่บครั้งแรกที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณสำหรับเซ็นทรัลนครสวรรค์ด้วยที่ให้ จังหวะเวลาดีๆที่นี่ด้วยนะครับ
ตื่นเต้นไหมคะหรือว่าท้าทายมากน้อยขนาดไหนกับครั้งแรกใน
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราเคยไปแต่เป็นนักแสดงแล้วก็ถึงเวลาเราก็ มานำหน้าที่แค่ประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงหรือ45นาทีแต่วันนี้มันเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของการทำอีกหนึ่งธุรกิจอีกสาขาหนึ่งที่เราก็เชื่อว่าเราทำได้อยู่เพราะว่าน้องๆพี่ๆที่ทำ organize ทำอีเวนต์ก็สนับสนุนหลายหลายฝ่ายนะครับ
อย่างการคัดเลือกร้านอะไรอย่างเงี้ยนายห้างคัดมาอย่างไงบ้างคะ
ในห้างคัดยังไงคะ
ก็ ในกระแสที่มีความ มีชื่อเสียงอยู่แล้วเราก็เห็นว่า ทุกร้านนะครับ branding ก็แข็งแรงทุกร้านอยู่แล้วก็ มั่นใจว่า ร้านอาหารที่อร่อยสะอาดนะครับแล้วก็ มีคนดังๆหลายท่านนะครับเข้ามาก็ดีใจมากโดยเฉพาะแม่จูนบ้างนะครับหลายท่านที่เข้ามาก็ดีใจมากที่ แม่จูนให้โอกาสเราแล้วก็เป็นหนึ่ง แมสให้เราดูนะครับ
วันนี้กี่ร้านคะ
อย่างวันนี้ค่ะในความสำเร็จมีร้านดาราร้านดัง เรียกได้ว่ารวมร้านอร่อย ทุกที่มาอยู่ในแฟร์ของเราเลย
ใช่ครับเป็นครั้งแรกที่เรามีทั้งหมด64 บูธ
ค่ะ
นะครับเต็มหมดเลยแล้วก็ยังขอเข้ามาแทรกอีกในระหว่างวันว่าถ้าใครไม่ได้มาหรือขายไม่ดีแม่คงแม่ค้าที่ว่ามาแล้วทีมที่อาจจะไม่มาทั้งหมดก็ขอแทรกได้ผมก็ดีใจมากแต่เท่าที่ดูยังไม่มีใครถอนเลยก็เท่ากับว่าโปรเจกต์นี้น่าจะ run ไปหลายๆสาขาซึ่ง สาขาต่อไปก็น่าจะเป็นโคราชวันที่15ถึง21ธันวาเป็นเซ็นทรัลโคราช
เรียกได้ว่าจะ
คอนเซปต์เป็นยังไงก่อนถามว่าคอนเซปต์ในงานจะต่างจากเพราะตอนนี้คนทำตลาดกันเยอะดาราทำตลาดกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟร์เยอะ
ก็ เรามองว่าเรามีศิลปินในมือที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นน้องลำไยน้องยูกินะครับโดยเฉพาะคุณพีพีแล้วก็คุณฟิวแล้วก็นักร้องในค่าย49 คนนะครับเราอยากจะให้น้องมีพื้นที่นะครับมีเวทีในการนำเสนอ ยิ่งช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนด้วยนะครับหน้าฝนก็กว่าจะฝนหมดนี้ก็น่าจะอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับเข้าพรรษาต่อจากนี้เราก็จะไม่ต้องรอว่า ศิลปินเราจะได้ปิดวงหรือว่างงานเราก็จะมีงานอีเวนต์ทั่วไทยแล้วก็ในผับด้วยอะไรประมาณนี้หลังจากนี้ก็จะหนักมาทางอีเวนต์ทาง สินค้าประมาณในห้างด้วยครับ
จริงๆพอทำงานแฟร์อย่างนี้เตรียมออกบูธทั่วประเทศเลยไหมคะ
เตรียมแล้วครับทั้งหาดใหญ่ทั้งสงขลารวมไปถึงเชียงใหม่เชียงรายขอนแก่นอุดรอุบลและสารคามกาฬสินธุ์ เซ็นทรัลจันทบุรีแพชชั่นที่ระยอง Your Request
โอเค แปลว่าร้านดังทุกร้านที่ไปในแต่ละจังหวัดจองเต็มเกือบหมดแล้วเหรอคะ
เท่าที่จำได้ ตอนนี้จะเปิดหลังจากนี้นะครับก็ หลายๆท่านก็ดูผลประกอบการหมายความว่ามากับไหทองคำแฟร์แล้ว ลูกค้าขายของดีไหมมีกิจกรรมมีความสนุกมีความอร่อยร้านที่มาเป็นร้านที่แบรนด์เนมแข็งแรงไหมนะครับความสะอาดความอร่อยการ entertain การดูแลลูกค้าผมจะอยู่ที่นี่7 วันเลยนะครับผมก็ตั้งใจว่าจะ ทำให้ ทุกท่านนะครับมีความสุขในการมาร่วมคาราวานสินค้ากับเราด้วย
แล้วสินค้าของในห้างคะเห็นบอกมีน้ำปลาร้าด้วยใช่ไหมคะวันนี้และนอกจากนี้แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ครับของเรา เรามีน้ำปลาร้าเปิดหัวแล้วนะครับเราเชื่อว่าเราทำค่ายเพลงชื่อค่ายไหทองคำถ้าเราไปทำกาแฟไปทำเซรั่มสำเร็จก่อนมันก็เรื่องยากเราก็เลยปักหมุดคำว่าปลาร้าไหทองคำก่อนซึ่งหลังจากนี้อาจจะมีปลากระป๋องทองคำนะครับเพราะว่าแบบของผมจะไม่มีกลิ่นยืนยันได้ว่าวันที่ลำไยไปกินที่สนามบินเราตรวจเช็คกลิ่นแล้วทางมือถือว่าไม่มีกลิ่นจริงๆนะครับก็จะไม่มีกลิ่นครับ
ไม่เป็นพิษเป็นภัยแน่นอน
จะไม่เป็นพิษเป็นภัยครับผม
นอกจากปลากระป๋องแล้วคิดว่ามีอะไรอีกที่จะมาอีกไหมคะ
ก็จะมี ซอสกะเพราพริกแห้งตามมาอยู่แล้ว ไหปรุงครับผมก็จะมี
ในห้างตั้งใจในเรื่องของไซส์ตลาดนะคะเพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ย60กว่าบูธก็เต็มหมดว่าเราไปในแต่ละจังหวัดเป็น100บูธ200บูธ300 บูธ
ยินดีเลยครับคือตอนนี้เราเชื่อว่า บูธเราน่าจะแบกรับได้ประมาณสัก100 ถึง 120 บูธก็ได้ครับเพราะว่าพันธมิตร ทีม organize ก็พร้อมมากซึ่งมันเป็นครั้งแรกครับอาจจะฉุกละหุกนิดนึงเพราะว่าแต่ละห้างเนี่ยเขาจะให้ ตั้งเวทีตั้งทุกอย่างเนี่ยตอน6 ทุ่มแล้วก็ก่อน9 โมงร้านค้าทุกร้านต้องเข้าหมดแล้วจุดปรุงมี2จุดไม่มีแก๊สไม่มีการ ทำอาหารรบกวนกลิ่นหรือว่าจะมีฟืนมีไฟมีแก๊สไม่ได้ก็ต้องมีจุดปรุงข้างนอกแล้วก็น้ำแข็งก็ต้องส่งเป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วก็บ่าย 3ซึ่งเป็นเรื่องใหม่มากแต่ก่อนเราเคยไปขึ้นแต่เวทีคอนเสิร์ตถึงเวลาก็ทาลิปสติกแล้วก็ ใส่ถุงน่องแล้วก็ขึ้นเวทีเลยก็เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้ออันนั้นคืออาชีพที่เราถนัดแต่วันนี้ผมเรียนรู้ผมปรับเปลี่ยน mindset ว่าผมก็อยากจะเป็นพ่อค้าที่ สำเร็จในมือของธุรกิจด้วยก็อยากจะต่อยอดของคำว่าไหทองคำ แฟร์แล้วก็ไหทองคำสัญจรด้วยก็จะไปหลากหลายที่ครับ
อย่างนี้สมมติว่าพอน้องๆคนไหนที่อยากทำร้านอาหารเองก็บอกในบูธไหทองคำได้เหมือนกันเหรอ
น้องๆอ่ะใช่ค่ะ มาออกได้ไหมคะ
ยินดีครับพี่ๆน้องๆศิลปินดาราทุก แขนงเลยนะครับ แจ้งเข้ามาในบูธก็ เรายินดีต้อนรับมากเราก็จะกันบูธให้เลยนะครับเป็นกรณีพิเศษด้วยซ้ำไปเราไม่ได้หมายว่าต้องกันไว้ขายหมดนะครับก็คือพี่ๆน้องๆ กลุ่มดาราศิลปินอยากให้มี แบรนด์ของตัวเองหลากหลายด้วยนะครับ
อย่างแม่ค้าทั่วไปที่มาในบูธของไหทองคำแฟร์ในห้างพร้อมจะ support เรื่องการ PR ร้านให้กับเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้ผมไปแค่ออเดิร์ฟรอบแรกมาถึงตอน 10 โมงผมเดินทุกบูธแล้วครับ64 บูธแล้วก็ยูกิยังไม่ได้ไปเดิน visit บูธเลยหลังจากนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนชุดเลยครับทั้งคุณฟิวแล้วก็คุณพีพี
ค่
นะครับคุณยูกิต้องไปทำหน้าที่
ค่ะ
ในฐานะที่ว่าเราเป็นค่ายไหทองคำที่เป็นเจ้าภาพนะครับอย่าไปคิดว่าเรามาเป็นแค่ศิลปิน ถ้าการปักหมุดของคำว่าไหทองคำแฟร์ครั้งที่หนึ่งนี้ได้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผมอยากให้เป็นภาพจำแล้วก็เราจะได้ไปเยี่ยมเหล่าบรรดาแฟนคลับ FC แฟนคลับแฟนเพลงเราทั่วประเทศเลยแล้วก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราถูก mark ด้วยคำว่าไหทองคำแฟร์ครับ
พี่ฟิวเหรอคะวันนี้ได้ออกบูธกับเขาด้วยไหม
ใช่ครับวันนี้เอาบูธมาออกด้วยนะครับเ
ครับน้องฟิว
วันนี้เอาอะไรมาออกบูธ
ป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงครับก็เป็นขนมหวานบ้านกิติกรจริงๆฟิลทำมานานแล้วเนาะก็ทำมาโอ้ตั้งแต่สมัยแบบว่าก่อนเข้าวงการอีกนะฮะเราก็ทำเปิดๆอยู่อะไรเงี้ยก็พอมีละครปุ๊บเราก็ปิดไปบ้างแต่ว่าเรายังขายออนไลน์อยู่นะแต่วันนี้ขอบคุณในห้างด้วยนะครับขอบคุณในห้างประจักษ์ชัยคือแบบว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสได้มาเป็นบูธแฟร์
ครับ ครับผม
food fair อะไรประมาณนั้น
ใช่
ไหทองคำแฟร์ของเราเนาะก็คือครั้งแรกที่ได้เข้าในห้างอะไรเงี้ยก็เหมือนในห้างบอกครับ เหมือนแบบปกติเราเล่นละครได้เล่นคอนเสิร์ตแต่อันเนี้ยมันเหมือนว่าเป็นพ่อค้าเต็มตัวเราต้องเตรียมในเรื่องของวัตถุดิบอุปกรณ์สถานที่ที่เราจะปรุงมันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ โอ้ย
กระแสตอบรับดีไหม
ดีมากครับวันนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับ
อร่อยมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่พี่ๆทานหมดหรือยังครับทานกันทุกคนแล้วเนาะนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับก็ได้รับการตอบรับดีมากๆนะครับก็
อ่า รีวิวรีวิว
คนต่างจังหวัดก็จำเราเล่นละครยังจำลุงได้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับผม
ในห้างฝากนิดนึงได้ไหมคะว่าจริงๆมีบูธดาราของแม่จูนของโอลีฟอะไรเงี้ยเยอะเหมือนกัน
ก็น้องโอลิฟในกรอบก็เขาตะเวนไปทุกตลาดอยู่แล้วเขาก็มีประสบการณ์ครับผมก็แม่จูนก็ยิ่งมีประสบการณ์มาตั้งแต่ 10 โมงเช้าก็ขายจนไม่รู้กี่รอบแล้วตอนนี้แม่จูนก็ถือว่าเป็นแมสสุดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆอินฟูดาราศิลปินหลายๆท่านที่มาร่วมให้ไหทองคำได้มี ตัวตน ที่แข็งแรงนะครับผมเชื่อว่าผมคงจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามเราเชื่อว่า เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับกับ การทำตลาดแฟร์ ตลาดติดแอร์นะครับแต่ก่อนเราสุ่มเสี่ยงกับหน้าฝนเราจะไปเล่นที่ไหนดีเราจะได้เล่นไหมหรือว่างานจะยกเลิกหลังจากต่อจากนี้นะครับกลางวันลำไยยูกิอยู่ในห้างนะครับขึ้นสนามบินตรงไหนพอที่จะบินได้เรารับงานวันละ 3-4 งาน 5 งานเป็นเรื่องปกติของไหทองคำมากถ้าวันไหนต่ำกว่า1งาน2งานถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของไหซึ่งเราเชื่อว่าเราจะต้องต่อยอดให้ลูกๆเราทุกคนมีงานมากขึ้นครับ
ให้ยูกิฝากว่าอีกกี่วันคะสามารถมาเดินได้ที่เซ็นทรัล
อ๋อตั้งแต่วันนี้ถึงวันไหนนะคะพ่อ
วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 ครับผม
วันที่7ถึงวันที่13นี้นะคะยังไงฝากแฟนๆชาวนครสวรรค์แล้วก็ใกล้เคียงนะคะมาชมบูธได้นะคะ
อ่ะ พี่ฝากนิดนึง
ฝากหน่อยนะคะ
เชิญชวน
ก็อยากให้มาร่วม มากินมาช็อปกันเยอะๆนะครับผมแล้ว
อืม
<laughs>
<coughs> แล้ว
อืม
อ่า
ก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับผมสนุกแน่ครับอร่อยมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยครับอยากให้มากันเยอะๆนะวัยรุ่น
ในห้างคะโชว์จะมีทุกวันไหมคะ
มีโชว์ทุกวันครับ7วันวันนี้ที่จริงเราตั้งใจจะได้คิวน้องลำไยสักคิวหนึ่งแต่ว่าด้วยระยะทางนครสวรรค์ลงเครื่องดอนเมืองมาที่นี่อีก3ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง40แล้วก็ต้องกลับไปขึ้นเครื่องซึ่ง น้องเมื่อคืนอยู่ไหลเรือไฟนครพนมวันนี้อยู่ออกพรรษาที่เชียงคานสนามเมืองเลยก็มีครับแต่ไฟน้อยนครพนมไฟน้อยพรุ่งนี้อยู่หนองบัวลำพูไฟที่อุดรก็มีแต่ระยะทางที่ ขึ้นเวทีบ่าย2หรือบ่าย3บ่าย3หรือบ่าย4เนี่ยพอเสร็จ5โมงแล้วก็ต้องไปขึ้นเครื่องทุ่มหนึ่งหรือ6โมงไม่ทันครับด้วยเหตุนี้น้องลำไยจึงไม่ได้มาใน7วันนี้แต่ที่เซ็นทรัลโคราช ธันวามีคิวน้องลำไย1คิวแล้วก็น้องยูกิอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทีมงานของเรานอกจากนั้นเราไม่ได้ทำแค่ไหทองคำเพื่อที่จะ ให้มีแต่ศิลปินไหทองคำอาจจะบอกว่าเรายัดเยียดหรือว่าขายแต่ศิลปินเบอร์ไหอย่างน้องการทัศนะนี่ก็อยู่แกรมมี่ใช่ไหมแกรมมี่โกน้องดีคิตตี้ก็ เป็นศิลปินจากพันธมิตรจากค่ายเซิร์งก็มาครับวันที่9ฉะนั้นการที่ ดึงศิลปินดังๆมาเราจะไม่ใช้ใน7วันหรือ10วันเราจะไม่ใช้แค่ไหทองคำเราจะให้หลากหลายเพราะว่าการเสพมันต้องหลากหลายมิตินะครับหลากหลาย เวอร์ชันด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
insert มองตรงนะคะ ต่อไปนะห้างคนเดียวนะคะ
เดี๋ยวมองตรงก่อน
เดี๋ยวทีละคนเนาะ
สี่คนมองตรง insert
ยิ้มสวยๆนะคะ